ทำไก่สะเต๊ะย่างหอมๆกินกันค่ะวันนี้อากาศดีนะคะพ่อก็เลยชวนทำบาร์บีคิวหลังจากนั่งเรือไปเที่ยวอีกเกาะกลับมาบ้านกัน3คนนะคะพ่อกับแม่ไม่ได้ไปด้วยพอกลับมาถึงบ้านเราก็มาเตรียมหั่นไก่เพราะว่าจะทำไก่สะเต๊ะกินด้วยส่วนแม่ทำบลูเบอรี่มัฟฟินอยู่ข้างหลังนะคะไม่มีเวลาถ่ายเลยค่ะเพราะว่าต่างคนก็ต่างทำอาหารนี้จะใช้เป็นผงสำเร็จรูปนะคะก็คือไม่ได้ทำเองค่ะอันนี้จะเป็นผงหมักไก่นะคะใส่หมักไก่กับกะทิค่ะเทกะทิประมาณครึ่งกระป๋องจากนั้นก็คนๆให้เข้ากันหมักไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเสียบไม้ค่ะระหว่างนั้นก็หั่นผักมีหอมแดงพริกแดงพริกหวานก็แตงกวาค่ะเพื่อที่จะทำน้ำอาจาดนะคะวิธีทำน้ำอาจาดนะคะจะใส่น้ำเปล่าไปนิดนึงแล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูเราใส่ไป3ช้อนนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลใส่ไป4ช้อนโต๊ะค่ะจากนั้นก็คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีแล้วก็เติมเกลือตัดรสไปนิดนึงค่ะแล้วก็พักให้น้ำอาจาดเย็นก่อนนะคะระหว่างที่รอน้ำอาจาดเย็นเราก็เอาไก่มาเสียบไม้รอค่ะไม้ที่จะเอาไปเสียบไก่ก็คือเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะเพื่อเวลาไปย่างแล้วมันจะไม่ไหม้ค่ะพ่อกับแม่ก็เตรียมอาหารอยู่ด้านหลังเสียบเสร็จก็ได้ประมาณ8ไม้นะคะนี่ไม่ได้อากาศดีแบบนี้บ่อยๆค่ะพ่อสามีก็เลยอยากใช้เตาบาร์บีคิวเพราะนานๆจะมาทีอันนี้เป็นบาร์บีคิวหมูค่ะส่วนไก่สะเต๊ะวันนี้ขออนุญาตย่างเองเลยค่ะแต่ก็มีพ่อสามีคอยบอกนะคะว่าเอาวางตรงไหนที่มันไฟโอเคเพราะเตาอันนี้มันจะเก่านิดนึงควบคุมไฟค่อนข้างยากค่ะไม่เหมือนอันที่บ้านพ่อกับแม่กลิ่นก็คือหอมฟุ้งมากๆเลยนะคะพอสุกแล้วพ่อสามีก็คีบใส่ถาดไว้ให้ค่ะพอไก่ของเราเสร็จแล้วก็มาเทผสมน้ำอาจาดค่ะคนๆให้เข้ากันนิดนึงก็มาทำน้ำจิ้มสะเต๊ะโดยการใส่กะทิลงไปค่ะตามด้วยผงสำเร็จรูปนะคะคนๆละลายเข้ากันดีแล้วก็ถือว่าใช้ได้ค่ะนี่ก็เป็นหน้าตาไก่สะเต๊ะน้ำอาจาดแล้วก็น้ำจิ้มของเราค่ะอาหารวันนี้มีเยอะเลยนะคะมีทั้งสลัดขนมปังโรลหมูบาร์บีคิวอันนี้เป็นแบบสำเร็จรูปค่ะข้าวโพดอบเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีไส้กรอกกับเบอร์เกอร์ค่ะที่ขายดีที่สุดน่าจะเป็นไก่สะเต๊ะนะคะทุกคนก็คือหยิบไก่สะเต๊ะก่อนเลยยังไม่มีใครหยิบบาร์บีคิวหมูเลยเสร็จแล้วก็มานั่งกินกันค่ะวันนี้เป็นแบบบุฟเฟ่เอาไปตักเองนะคะวันเดียวกับที่กินหอยแครงเราก็เลยเอามากินต่อเพราะมันอร่อยแซ่บจริงๆค่ะห้องอาหารที่นี่ค่อนข้างจะเล็กนะคะเลยไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายวิดีโอพ่อสามีก็อาสาชิมออกกล้องให้ค่ะกินกันเพลินเลยค่ะของหวานเย็นนี้เป็นบลูเบอรี่มัฟฟินกินกับไอติมแล้วก็ผลไม้สดทุกอย่างอร่อยแล้วก็อิ่มจุกมากๆเลยขอตัวไปนอนก่อนนะคะ